พ่อเราพูดทุกเช้าเลยจะไปเรียนต่อหรือยัง
กดดันจัง
ว่าแบบแปะโพสต์อีกว่ายัง <laughs> ปีนี้เขียนมาแบบพักผ่อน <laughs> รู้สึกว่าทุกวันเนี้ยนอกเวลางานอะมันไม่ได้พักผ่อนเต็มที่สักทีเลยอะก็คือนอนแต่3 ทุ่มรู้สึกว่ามันยังเหนื่อยอยู่เลยอะแล้วมันรู้สึกว่าเราวนลูปนี้มาสักพักแล้วอะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นเคสประมาณนี้แล้วเขาไปหาหมอแล้วหมออ่ะก็บอกว่าต้องเอาตัวเองออกจากงาน 100% เลยเป็นเรื่องที่ในวงเพื่อนๆแบบคุยกันทุกวันเราเชื่อว่าทุกวงอ่ะ <laughs> ทุกคนที่
เออจริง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 ทุกคน
ทำงานบริษัทอ่ะกินข้าวแบบ อยากลาออกอ่ะคนที่พูดอ่ะไม่ทำหรอกพวกที่ไม่พูดอ่ะไปก่อน
<laughs> ดูอีกแล้วดูอีกแล้วอ่ะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมีงานเข้าครับผมรายการนี้เป็นรายการที่จะพาคุณไปพบกับคนทำงานที่มีงานเข้าทั้งในด้านที่ซวยและมีงานเข้ากับด้านที่มีงานเข้าเต็มเลยทำยังไงดีวันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการทำงานจากพวกเขากันครับ แล้ววันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเป็นคนทำงานรุ่นใหม่เลยที่เพิ่งอายุ 24 เท่านั้นเองแต่ว่ามีโอกาสได้เติบโตไปพร้อมกับองค์กรขนาดใหญ่มากๆตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยครับเจลลี่
สวัสดีค่ะชื่อเจลลี่นะคะตอนนี้อายุ 24 แล้วก็ทำงานอยู่ที่บริษัทอีคอมเมิร์ซชื่อดังแห่งหนึ่ง
ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนรู้จักเจลลี่เบื้องต้นเนาะถ้าเกิดว่าคนภายนอกมองมาเขาจะนิยามเจลลี่ว่าเป็นคนยังไง
น่าจะนิยามเราว่าเป็นคนดูดุดุซึ่งเราก็ดุจริงๆ <laughs> ไม่
ซึ่งวันนี้ดุมาก ซึ่งวันนี้โดนดุไปแล้ว3รอบไม่อยากจะเชื่อ
เป็นคนที่แบบมีความพยายามค่อนข้างสูงแบบเราจะไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆทุกอย่างเราจะแบบ put effort 200% ตลอด
200% เสมอฮะ
<laughs> แบบเป็นคนจริงจัง
งั้นก่อนอื่นเจลลี่เล่าให้ฟังหน่อยว่ามาทำงานที่นี่ได้ยังไงเรียนจบจากที่ไหนมาสายไหนมา
เรียนจบคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาภาคไทยแล้วก็ไปฝึกงาน traditional econ เลยแบบว่ากรมกระทรวงแบงก์อะไรอย่างนี้ก็ลองมาแล้วแบบว่าไม่อินเราก็เลยลองมาสัมภาษณ์ที่นี่ดูซึ่งตอนที่เราสัมภาษณ์เราก็ถามพี่คนที่สัมภาษณ์รอบสุดท้ายว่าเราจะต้องทำงานเกี่ยวกับอะไรงานเราจะเป็นงานประมาณไหนเขาบอกว่าผมก็ตอบไม่ได้หรอกขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นอะบริษัทต้องการอะไร
นึกออกนึกออก เออเออ อืม เอา เอา
แล้วประเด็นคือเราชอบเว้ย หลายๆคนอาจจะแบบบายไม่ถึงมันเจดีก็ไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยแต่คือเราโอเคกับสิ่งนั้นแล้วแบบอย่างชื่อตำแหน่งเราอย่างเงี้ยมันก็เป็นตำแหน่งแบบ project management
อืม
ก็คือโปรเจกต์อะไรเข้าก็ต้องทำให้ได้ให้หมดช่วงนั้นอะบริษัทเราเพิ่งตั้งแรกๆมันมีอะไรให้ลงไปบิวเยอะมากที่มันแบบไม่ได้ต้องการความรู้เฉพาะทางเราก็เข้ามาแล้วก็แบบได้ลองทำส่วนนั้นส่วนนี้ได้ลองแตะหลายๆอย่างเลย
แล้วงาน project manager เนี่ยจริงๆมันได้ทำหลากหลายใช่ปะมันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นไหมว่าจริงๆแล้วเราชอบทำงานแบบไหนแล้วเรามี passion กับอะไรอะไรเงี้ย
เพื่อนหลายๆคนอะชอบคุยกันเรื่อง passion
อืม
แต่เราเป็นคนไม่ชอบ discuss อะไรเรื่องนามธรรมแรกๆเราก็เลยไม่อิน
อ๋อเข้าใจแต่นี่เรื่องแบบเรื่องใหญ่มากเลยนะของคนรุ่นใหม่ใช่ปะ passion อ่ะรู้สึกยังไงบ้างกับกัน
ใช่ใช่ คือเราว่ามันน่าจะเกิดจากก่อนหน้านี้เราเคยคุยกับพี่ช่วงแบบสมัยเรียนเพราะมันบูมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก่อนเราเรียนจบทุกคนแบบตามหา
อืมอืมอืม
passion หนักมากเราก็แบบส่วนมากในวงสนทนาแล้วก็คือฟังเขาก็ฟังแล้วก็แบบมันจะมีคนที่อินเว้ยเราก็มาคิดว่าแล้วของเรามันคืออะไรคิดไปคิดมาก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นความที่เราคิดแล้วทำเลย
passion passion
ไม่คิดมากเห็นอะไรก็พุ่งเข้าใส่อะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะเราจะได้เรียนรู้อะไรสักอย่างจากสิ่งนั้น สิ่งที่เรา enjoy อะคือ process ในระหว่างนั้นเราลองเข้ามาทำสิ่งนี้เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยแล้วเราก็มาดูว่าเบื้องหลังมันทำงานยังไงกลไกต่างๆมันต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วเรา
อืม อืม
enjoy กับไอ้ process การเรียนรู้อันนี้บางวันที่เราเครียดเรารู้สึกว่าว่าเชื่อวันนี้ประชุมกับพี่เขาไม่มีอะไรไปอัปเดตแน่เลยอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนเพื่อนเราอะเคยพูดกับเรามาประโยคนึงว่ามึงไม่ต้องมีผลงานทุกวันก็ได้เว้ย อันนั้นน่ะคือแบบเบรกเราแบบปึ้งเลยอะเพราะแบบก่อนหน้านั้นคือเราทำงานแบบหัวจะระเบิดทุกวันอะแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาตอนเพื่อนคนนั้นบอกเราเราก็แบบพลิก
อ่า อืม
mindset มากแบบจากการที่เป็นคนที่แบบทำงานเป็นบ้าตลอดเวลาตอนนั้นก็คือเราแบบเปลี่ยนไปประมาณนึงหลังๆเราก็เลยแบบถ้าเราไม่ทันเราก็ปล่อยวางเราก็บอกพี่เขาเลยว่าอันนี้ยังไม่เสร็จวันนี้ทำไม่ทันไม่ได้แบบทำจนไม่ได้นอนแบบไม่มีแหละ
อืม อืม เจลลี่พูดถึงหัวหน้าหรือว่าพี่ๆที่คอย mentor เราเยอะมากเนอะมีหัวหน้าแบบไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหม
ตอนแรกคิดว่ามีเพราะว่าเคยชอบพี่คนหนึ่งมากๆคนนี้คือแบบไอดอลตลอดชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ไอดอลของเราเลย เออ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 
จนกระทั่งแบบการทำงานก็มีจากลาเราก็ได้มาเจอกับพี่คนใหม่ที่เขาก็ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นอีกรอบหนึ่ง
นี่เจลลี่คือเรื่องงานหรือเรื่องความรัก
เรื่องงานไม่มี
เล่าไปแล้วโรแมนติกวันนี้
ความรักใดๆ เราได้เจอคนใหม่เราเปิดใจแล้วก็ได้รู้จักแบบสิ่งที่ดีๆ เรื่องหัวหน้า
ความรักเหมือนเดิมเหมือนยิ่งคุยเหมือนยิ่ง เออเป็นเรื่องหัวหน้านะครับอันนี้ย้ำขึ้นตัวตรงเลยนะหัวหน้าหัวหน้าโอเค ตอนเนี้ยเราประทับใจหัวหน้าแบบไหน
เราว่า common characteristic ของพี่ๆคนที่เราชอบน่าจะเป็นเรื่องของการที่เขารับฟังเราจริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้าง open ฝั่งเขาเองก็ไม่ได้มีแบบเส้นทางของน้องในอารมณ์คติของเขาที่ชัดเจนเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ได้ต้องเป็นเด็กแบบไหนเป็นพิเศษเขาถึงจะชอบแค่แบบเป็นคนที่ตั้งใจทำงานพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบก็พยายามจะช่วยให้เราเติบโตเพราะเขาเห็นว่าเราแบบสู้มือสู้ตีนประมาณนึงมีงานอะไรใหม่ๆเขาก็จะโยนมาให้เราเขาก็ให้เราลองแล้วก็สอนเราว่าอันเนี้ยมันควรไปยังไงซึ่งอันนี้คือพอยที่เรารู้สึกว่าช่วยให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรรวดเร็ว
อืม มีความคิดว่าจะย้ายงานบ้างไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่จริงๆแล้วมุมมองต่อการย้ายงานมันเปลี่ยนไปมากเนาะ
เป็นเรื่องที่ในวงเพื่อนๆแบบคุยกันทุกวันเราเชื่อว่าทุกวงอะ <laughs> ทุกคนที่
เออจริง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 ทุกคน
ทำงานบริษัทอะน่าจะแบบเป็นบทสนทนาปกติในทุกๆวันกินข้าวแบบ อยากลาออกอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวนี้บางทีมันพูดไปก่อนเนาะ
คนที่พูดอะไม่ทำหรอกพวกที่ไม่พูดอะไปก่อน
<laughs> ดูอีกแล้ว
มีเพื่อนเราเพื่อน
ดูอีกแล้วอ่ะ
จริงๆมันมีเพื่อนในกลุ่มเราที่ออกไปใช่ไหมมันจะมีคนที่บ่นๆอะตอนนี้ยังอยู่แต่ว่าคนที่ออกไปแล้วก่อนหน้านั้นอะไม่ได้พูดเลยขนาดนั้น
เออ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 มันมาถึงปั๊บไปเลย
มาเดินมาบอกว่า แบบมึงกูไปแล้วแบบไปไหน
<laughs>
ไปไหน
ไปไหนวะไม่เห็นมีให้เขาลางๆอะไรมาก่อนเลย
ใช่ใช่จนหลังๆแบบเราต้องบอกเพื่อนว่าถ้ามีใครไม่บอกเราไปโกรธ
<laughs>
จริงจังอะรู้สึก insecure เพราะว่าเรารู้สึกว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ที่นี่คือเรื่องคน
สรุปเจลลี่มีความคิดยังไงต่อเรื่องการลาออกนะเจลลี่เคยอยากลาออกไหม
คิดแต่ว่ายังไม่ทำ
แล้วทำไมเรื่องที่ทำให้ยังไม่ลาออกคือเรื่องคน
เพราะว่าเหมือนย้อนกลับไปตอนแรกที่แบบบอกว่าเราไม่ได้มี passion กับเนื้องาน สิ่งที่เรา enjoy คือการเรียนรู้ทั้งแบบจากพี่จากเพื่อน ถ้ามันเดินไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่าอาจจะเต็มไปด้วยพี่ที่แบบตอบด้วยประสบการณ์ <laughs> หรือว่าเป็นคนที่เราทำงานด้วยแล้วเรารู้สึกแบบไม่คลิก หรือว่ามันอยู่ในจุดที่งานมันเริ่มซ้ำๆเดิมๆแล้ว คงคิดว่าแบบงานนี้อาจจะไม่เหมาะกับเราไปหาอย่างอื่นที่เหมาะกับเราดีกว่า
ตอนนี้ก็ยังเต็มไปด้วยผู้คนที่ดีอยู่มีงานที่ท้าทายอยู่
ใช่ ท้าทายมากไม่ไหวแล้วคิดงานไม่ออกเลย
<laughs> อะไรนอกจากเรื่องคนมีเรื่องไหนอีกไหมที่สำคัญกับเราในการอยู่กับงานงานหนึ่ง
เราว่าคนมันจะ shape ทุกๆอย่างขึ้นมาเอง แล้ว environment มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือถ้าคนไม่ดี toxic อันนี้ก็ออกเถอะหรือแบบทำงานไปวันๆทุกคนแบบไม่ได้อยากก้าวหน้าอะไรก็แบบเอาออกเถอะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยู่ใน environment ที่แบบทำงานแล้วมันสนุกอะยังรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ได้ collaborate ได้เจอคนเรายังชอบทำงานกับคนเหล่านี้อยู่
ซึ่งจริงๆมันก็ส่งผลกลับมาที่ nature การทำงานเนาะมันก็จะ challenge ตัวเองไปเรื่อยๆด้วยใช่ปะสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องตัดสินใจออกจากงานหรือว่าบางคนที่ยังลังเลอยู่อะเจลลี่คิดว่าเราต้องมองอะไรบ้างที่จะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะลาออก
เราก็ต้องคิดก่อนว่าตัวเองต้องการอะไร ยกตัวอย่างเช่นนะ เหตุผลที่เป็น top hit ของการลาออกสมัยนี้สำหรับรุ่นรุ่นเราคือการไปเรียนต่อ เยอะกว่าย้ายงานอีก คือถ้าเป็นคนที่ต้องกลับมารับกิจการต่อที่บ้านจำเป็นต้องไปเรียนต่อคือเรานี้เราก็ไม่เถียงไปเถอะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบคนที่เหมือนใช้การเรียนต่อเป็นข้ออ้างในการหนีปัญหาของการทำงานตอนนี้
ก็คือเหมือนแบบใช้การเรียนต่อเป็นการพักจาก
มันมีคนที่คิดอย่างนี้
ความยากที่เราเจออยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่เคยใช้พักได้อาจจะเป็นช่วงพักมันไม่ผิดแต่เรารู้สึกว่าอยากให้คิดต่อนิดนึงว่าไปเรียนอันนี้เรียนสาขาอะไรเรียนเพื่ออะไรแล้วจะเอามันมาทำอะไรต่อเพราะว่าอย่างประเด็นเนี้ยคือเราอ่ะก็เคยถามพี่หลายคนเพราะว่าพ่อเราพูดทุกเช้าเลยจะไปเรียนต่อหรือยัง
กดดันจัง
ว่าแบบแปะโพสต์อีกว่ายัง
<laughs> จะได้ไม่ต้องตอบหรอก
ใช่เพราะว่าเราก็แบบคุยกับพี่หลายคนมากว่าคนที่เขาไปเรียนมาอะไรเงี้ยทุกคนอะพูดเหมือนกันว่าถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปเรียนเพื่ออะไรไม่ต้องไปมันไม่มีประโยชน์ซึ่งเรายังรู้สึกว่าถ้ายังตอบตัวเองตรงนี้ไม่ได้ก็แบบไม่ต้องหรอกหรือแบบสาเหตุอื่นๆก็คือรู้สึกว่าเงินมันได้น้อยไปหรือว่างานมันน่าเบื่อหรือแบบไม่อยากทำงานนี้แล้วอะไรเงี้ยถ้ารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรก็ make sure ด้วยว่าที่ที่ตัวเองเลือกที่จะไปอะมันไม่เจอปัญหาเดิม
จริงๆอันนี้สำคัญมากเนาะนอกจากเรื่องตัวเองแล้วเวลาเราจะลาออกเราต้องมองที่ใหม่ให้ดีด้วย
ก็คือคิดไปข้างหน้านิดนึงอะว่าแบบออกไปแล้วเราไม่ได้เจอสิ่งเดิมหรือสิ่งที่แย่กว่า
แล้วชีวิตนอกเหนือจากด้านเรื่องงานเจลลี่เป็นคนยังไง
ตอนแรกเราก็คิดว่าเราเป็นคนผ่อนคลายประมาณนึงจนแบบมีช่วงหนึ่งที่เราไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่ามึงไปเที่ยวกับเจลลี่เหมือนไปเข้า boot camp
เฮ้ย
เหมือนเราอะเวลาเราไปเที่ยวอะเราชอบตื่นเช้า
เออ
อย่างเนี้ยเราเพิ่งกลับมาจากเขาหลัก เพราะเรารู้สึกว่าทุกนาทีมีค่าแบบเราไปเที่ยวแล้วเราเสียเวลาเดินทางไปอยู่ตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ย
เออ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 
เออมีน้อยมาก เราชอบตื่นเช้าไปหากิจกรรมทำแต่เช้า เออไม่ใช่แบบตื่นไปนั่งชิลด้วยนะ
อ่ะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นอะไรตื่นเช้ามา
อย่างเช่นล่าสุดเราไปเซิร์ฟมา2อาทิตย์ตื่น6โมงทุกวันเพื่อไปลงทะเลตอนเช้า บางทีเพื่อนอาจจะรำคาญบ้าง แต่ก็คิดกลับกันเราก็รำคาญเพื่อนเหมือนกัน
เจลลี่ทำงานมากี่ปีแล้วนะ
เกือบ3ปีแล้ว
3 ปีแล้วมี goal ในการทำงานยังไงบ้างครับแล้วมันเปลี่ยนไปไหมตลอด3 ปีนี้
ตอนแรกเราทำงานแบบไม่มี goal <laughs> ได้รับอะไรมาก็ทำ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 ไปเรื่อยจนตอนนี้แบบโดนถามบ่อยจนต้องคิดบ้าง ก็เลย
อ้าว
ไปคิดมานิดนึง
โอ้ยสาเหตุของการคิด goal ชอบมากต้องมีคำตอบให้คนที่มาถามไปเยอะ
เออบางทีมันต้องใช้ไงเออ
เออ อืม ดีว่ะคือ
ถ้าเป็นตอนนี้ก็คือคงอยากเติบโตมีความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้น ได้ทำอะไรที่ยากขึ้น แต่ว่าแบบเรายังไม่อยู่ในจุดที่อยากจะไปยืนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเราชอบการทำงานที่แบบมีคนที่คอยแนะนำชอบมีแบบพี่ที่เรารู้ว่าเรื่องนี้เราสามารถวิ่งไปหาเขาได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมเรายังขาดอีกเยอะเลย แต่ก็สักวันหนึ่งอีกสักโอเค2ปีหรือ3ปีเราจะเป็นอย่างนั้นได้บ้างปีนี้เขียนมาแบบพักผ่อน <laughs> รู้สึกว่าทุกวันเนี้ยนอกเวลางานอะมันไม่ได้พักผ่อนเต็มที่สักทีเลยอะเมื่อคืนนอนแต่3 ทุ่มรู้สึกว่ามันยังเหนื่อยอยู่เลยอะแล้วมันรู้สึกว่าเราวนลูปนี้มาสักพักแล้วอะ
เจลลี่อยากพักผ่อนแต่ว่าไอการเล่นเกมหรือการพักผ่อนที่เราคิดอยู่ว่าเป็นคือการพักผ่อนก็ไม่ได้สามารถเติมเต็มเราได้
มันยังไม่ใช่คือเราก็เลย
เอ้าแล้วต้องทำยังไงแล้วต้องทำยังไงคิดว่าจะทำยังไงหลังจากนี้
คือเราอะเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นเคสประมาณนี้แล้วเขาไปหาหมอแล้วหมออะก็บอกว่าต้องเอาตัวเองออกจากงาน 100% เลยเพราะว่าที่ยูไม่ได้พักผ่อนอะเพราะสุดท้ายอะยูนอนไปสมองยังคิดเรื่องงานอยู่เลยยังประมวล้ผลยังแก้ปัญหาอยู่ว่าแบบเรื่องนี้จะแบบเอาออกมายังไงเพราะว่าอย่างเพื่อนเราเคสนี้หนักมากแบบว่าก่อนนอนอะยังคิดไม่ออกแต่ตื่นมาปุ๊บคิดออกเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นทุกวันนี้ถ้าดึกๆไม่มีอะไรต้องทำจริงๆก็คือไม่ทำแล้วก็พยายามนอนพยายามเลิกเล่นเกมถ้าเราเปิดโทรศัพท์เล่นเกมปุ๊บอะเราอยู่ถึงตี
โอ อืม
5อย่างเงี้ยคือเหมือนแบบทำอะไรบางอย่างขึ้นสมองแบบว่าให้มันแบบตื่นตื่นตื่นตลอดเวลามันน่าจะเป็น
อืม
blue light หนักมากๆ
<laughs> ตาโตมาก
เราแบบโอเคพยายามที่จะจัดการความเครียดด้วยแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกว่าหายเหนื่อยบ้างอะ
คำที่เจลลี่พูดก่อนหน้านี้ว่าแบบต้องเอาตัวเองออกจากงาน 100% น่ะน่าสนใจมากเลยคือไอการเล่นเกมจริงๆอ่ะมันก็คือไม่ได้เอาตัวเองออกจากงาน 100% หรอหรือว่าแผนที่จะเห็นเนี่ยมันเราต้องแบบ <laughs> เอาตัวเองออกจากงาน 100% นี้เหรอ
กำลังคิดว่าจะไปนั่งสมาธิแบบ
กำลังจะลองเหรอจริงป่ะ
จะไปทำอะไรที่แบบไม่ใช้แรงไม่ใช้สมอง
ไม่ใช้อะไรเลยใช่ป่ะ
ใช่
สุดท้ายก็จริงๆเราถามเจลลี่เยอะแล้วแต่ว่าอยากให้เจลลี่ฝากคำถามสำหรับเพื่อนคนทำงานที่กำลังฟังอยู่หน่อย
ใคร มีคำแนะนำเกี่ยวกับการพักผ่อนหรือการจัดการความเครียด หรือเป็นอะไรก็ได้ที่แนะนำให้กินให้ทำอะไรเงี้ย สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาตามอ่านแล้วก็เราจะไปทำบ้างเผื่อมันจะดีขึ้น
เชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังทำงานอยู่ก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันเนาะแล้วก็น่าจะกำลังตามหาอยู่เหมือนกันนะครับโอเควันนี้ขอบคุณเจลลี่มากนะครับที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันจนถึงตอนนี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพจแปดบรรทัดครึ่งมาด้วยนะครับผมมีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับและอย่าลืมนะฮะถ้าใครที่มีเพื่อนที่มีงานเข้าแบบนี้ไม่ว่าจะในด้านดีๆหรือว่าด้านที่แบบมีปัญหานะฮะก็อย่าลืมแท็กเราหรือบอกเรานะครับช่องทางไหนก็ได้เดี๋ยวเราจะพาเขามาออกรายการนี้แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ดีๆให้ทุกคนฟังอีกนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบาย